エクストリームガンダムにダイブ完了。 GA で進化発動。答えてみせろ。ECLIPSE-FACE。落とせるものなら全ての人類の希望をこの一撃に。全ての戦術を知るこの俺が貴様を落とせぬ理由など。
โอเคครับ ก็มาอยู่กับหุ่น P-Bandai Extreme Gundam type-Leos ECLIPSE-FACE นะครับ หุ่นมาจากเกม Gundam Extreme vs Maxi Boost On นะครับ จริงๆ หุ่นตัวนี้ก็มาตั้งแต่ภาค Full Boost แล้วนะครับ แต่บันไดเขาทำเนื่องในโอกาสเกมจากตู้อาร์เคดมาลงคอนโซล PS4 ให้แฟนเกม Extreme ได้สะสมได้เล่นกันนะครับ ก็เป็นหนึ่งในร่างวิวัฒนาการของ Leos นะครับ ก็จะมี Xenon Phase ที่แบบเน้นการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ แล้วก็ ECLIPSE-FACE ก็จะเน้นยิง beam เป็นหลัก แล้วก็ IOS ครับที่เน้นแบบ funnel ก็เป็นหุ่นที่มาจากมังงะกันดั้มเอ็กซ่านะครับ จุดเด่นของหุ่นภาคนี้ก็คือแบบการวิวัฒนาการของหุ่นการไปโลกต่างๆของกันดั้มไปเจอตัวละครแล้วก็ไปเก็บข้อมูลมานะ ก็จะเกิดเป็นร่างต่างๆของเลออสนะ มีมังงะแปลไทยด้วยครับ แต่แบบหาอ่านค่อนข้างยาก ผมเองก็ยังไม่เคยอ่านเหมือนกัน อยากอ่านแต่หาไม่ได้เลย ก็หุ่นตัวนี้ก็พื้นฐานมาจากกันดั้มวิงซีโร่แล้วก็ GN Arm Type B นะครับ ที่เอาจุดเด่นของ GN Arm ที่ข้างหนึ่งก็จะเป็น pod missile ข้างหนึ่งก็จะเป็นยิง beam นะครับ ซึ่ง pod ตัวนี้สามารถสไลด์เปิดมาได้ปึ๊บปึ๊บก็จะมีสไลด์นี้ก็จะเป็นยิง beam ใหญ่ครับแล้วก็จะมี beam ที่ให้ปืนที่ให้อารมณ์คล้ายๆแบบ Wing Zero ครับ ที่อารมณ์เหมือนถือ Twin Buster Rifle ครับก็จะเป็นปืนคู่แบบนี้ มันสามารถเอามาประกบกันได้นะเดี๋ยวไว้ผมจะทำให้ดู ที่มันจะมีตัวล็อกตรงนี้ กับรูตรงนี้สามารถประกบกันได้ แล้วก็เสียบ มันก็จะกลายเป็นปืนคู่ คร่าวๆเดี๋ยวก็จะมาให้ดู accessory ของแถมมาอีกทีนะแล้วก็จริงหุ่นตัวนี้มันเป็นหุ่น ที่ย้อมมาจาก box set ที่มาพร้อมกับแผ่นเกมครับซึ่งตัวนั้นอาจจะเป็นสีฟ้า แล้วราคาค่อนข้างสูงอะเพราะมันมาเป็น box set มาพร้อมกับตัวเกมเวอร์ชัน G Sound ราคามันก็จะพุ่งไปเลย ซึ่งตัวนี้ต่างกับตัวนี้ที่แบบ เป็นสีแดงเอาสีของเลเป็นของเลออสครับราคา ทำมา ราคาก็จะย่อมเยาวกว่า box set ที่มากับเกมนะฮะราคาประมาณ 1,500 ถึง 1,700 ฮะ ราคา pre แล้วแต่ร้านนะ ก็เป็น หุ่นในเกมนะในเกมหลักๆผมก็เคยได้มีโอกาสจับมาเล่นบ้างนะก็หลักๆหุ่นตัวนี้ก็คือ เน้นเล่นเก็บร่างนะให้ได้ Eclipse แล้วก็หามุมยิงช่วยเพื่อนนะยิง beam จากระยะไกลยิง missile เพราะหุ่นตัวนี้มันจะไม่มีท่าฟันนะพอเข้าร่าง Eclipse มันจะเน้นยิง beam เป็นหลัก คร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดู accessory แบบเต็มๆนะของแถม ครับมาดูที่ของแถมนะครับ accessory ที่เขาให้มาก็มีอย่างที่บอกก็คือ port missile ข้างนี้ครับ อันนี้มันจะมาเป็นแบบทื่อๆเลยนะตันๆทำอะไรกับมันไม่ได้เลย ในเกมเขาจะแบบยิง missile ออกมาทางรูนี้ฮะแล้วก็มีทางนี้อย่างที่บอกก็คือสไลด์ ไว้ยิง beam ใหญ่ในเกม damage แรงมากครับในเกม ก็เป็น beam ยาวป้องยาวๆยาวประมาณนี้เลย แล้วก็ beam อย่างที่บอก ที่สามารถประกบกันได้ปืนคู่ ถึงก็มีสติกเกอร์สีทองครับแปะอยู่ ทรงประมาณนี้แล้วก็สามารถประกบยิงได้ แล้วก็มี ดาบนะครับ ดาบสีแดงโง่ๆมาเลยฮะ
Nope.
ไม่มี paint อะไรให้เลย แต่ในเกม เท่าที่มันก็ไม่เห็นใช้ดาบนี้นะผมไม่รู้ว่า มันใช้ตอนไหนหรือใช้ในมังงะหรือเปล่า แล้วก็มี มือให้มาเปลี่ยนนะมือแบบ เกี่ยวไกลปืนฮะ มือเกี่ยวไกลปืน นี่ฮะ เกี่ยวไกลปืนทั้งสองข้าง แล้วก็ มีมือแบบแบด้วย มือแบบแบ โฟกัส ใช่มือแบบแบ แล้วก็มี นี่ครับเป็นตัวโล่ ซึ่งข้างหลังมีความพิเศษคือ นี่สามารถเก็บบีมกีตาร์ได้ แกะมาให้ดู สไลด์กัน แล้วก็ดึง นี่ครับ เป็น บีมแบบกีตาร์ซึ่งแม่งโคตรเท่ฮะ เป็น อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของหุ่นซีรีส์ Extreme นะ กีตาร์บีมกีตาร์ โคตรเท่ แล้วก็มันสามารถเก็บได้มันก็จะเป็น ช่องแบบนี้แล้วก็ เสียบล็อกมาเลยก็อยู่ไม่ตก accessory ก็จะประมาณนี้มาดูที่ตัวหุ่น ดูหน้ามันนะ หน้าก็จะประมาณนี้ ก็มีต่อดิบนะ ตัดเส้นติดดีคอ ข้างหลังก็จะเป็น มีบีมสองข้าง จุดขยับก็เป็นเบาจอยนะ ขยับอะไรได้ปกติ หมุนได้ หัวก็หมุนได้ประมาณนี้ บีม สีมันจะแบบเป็นเน้นเฟรม ใสๆนะหุ่น ชอบมาก อารมณ์เหมือนพวก ไทเบอร์นิ่งเงี้ย มันจะเน้นสีแดงซึ่งความพิเศษของตัวนี้ตรง ไหล่สองข้างมันเป็นปืนนะสามารถ หมุนมันมาทางด้านข้างหน้า สไลด์กัน หมุนมาทางด้านหน้าแล้วตรงนี้มันจะมี รูให้สไลด์ดึง เห็นไหม มันจะเป็นรูให้สไลด์ดึง ปึ๊บ แล้วก็ดึง บีมออกมาได้ มันก็จะเป็นแบบนี้ ปืนทั้งสองข้างเลย อะไรประมาณนี้ โอเคมาต่อฮะทีนี้ก็จะมาลองเอา port ไอ้ missile บ้องลองติดกับ ตรงช่วงนี้ของหุ่นนะมันจะมี รูจุดทั้งสองด้าน ให้เสียบนะอันนี้มันมี stand ใส่มาให้ด้วยครับผมลืมให้ดู ก็ไว้เสียบกับ ตัวหุ่นมีรูตรงนี้ก็เสียบเข้าไป มา ลองดูเอา port ก็ลองเสียบเข้าไปนะครับ ซึ่งปัญหา ด้วย ที่มันขนาดใหญ่ขนาดนี้พอเสียบเข้าไป มันก็จะมีน้ำหนักนะครับ ทำให้หุ่นแบบ มัน รับไม่ไหวอ่ะ เนี่ย พอเสียบแล้ว ไหล่มันก็จะตกเลยเห็นไหมครับ ซึ่งมันมีค่อนข้างมีน้ำหนัก ซึ่งเป็นหนึ่งข้อเสีย แต่ถามว่าใส่ก็ยังพอใส่ได้ พอยืนได้ฮะ ก็เสียบกับ stand ได้ จิ้มเข้าไป มันก็จะ อารมณ์ทรงๆ พอใส่ stand เริ่มยืนไม่ไหว โอเค ก็ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ลองมาจัดท่าแบบ full ดูฮะ ติดอาวุธ ถือปืน ก็ความ stand นี่ก็สามารถเอามาค้ำให้ช่วย ถือ beam บ้องยาวได้นะ มันจะมีรูให้เสียบอยู่ ก็เสียบ พอโพสแล้วมันจะประมาณนี้ อลังการหน่อย งอก็ถือว่าเท่ครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ นานๆทีนะครับ ที่แบบ บันไดจะยอมทำหุ่นจากซีรีส์ Extreme Gundam ให้มาสะสม นานๆนานๆทีจะออกมา ก็ต้องภาวนาว่า ให้ มันอาจจะทำมาเรื่อยๆ ให้ออกมาครบทุกร่างนะ ตอนนี้ก็มาออกมาแค่ร่างเดียวก็คือ ECLIPSE-FACE เพื่อเหลือเซนอน ไอออสอีก ก็ไม่รู้ว่าอนาคตอาจจะมี part เสริม มาให้ได้เล่นกันอีกหรือเปล่า ตัวนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่านะ ข้อเสียหลักๆก็คืออาจจะมี ที่มัน ตรง port ทั้งสองข้างนี้พอใส่แล้วไหล่อาจจะตกทำให้มันหนักครับ แล้วก็มันอีกปัญหาก็คือ ตรงช่วงสีทองเนี่ย แกะไม่ดู ตรงช่วงสีทองของหุ่นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น สติกเกอร์นะครับ ซึ่งนานๆไปมันอาจจะลอกได้นะ ซึ่งบางจุดของผมมันก็ลอกไปตั้งแล้วนะ ไม่ได้ทำสีนะ ก็คือข้อเสียของหลักๆก็คือ พอใส่แล้วมันอาจจะ ไหลตกแล้วก็ตรงสติกเกอร์สีทองนะที่ มันเยอะไปหน่อย มันไม่ได้แยกสีตรงสีทองมาให้ดีขนาดนั้นส่วนใหญ่จะเป็นสติกเกอร์ ก็คุ้มค่าครับ ไว้สำหรับแฟนๆเกม Extreme ไม่ควรพลาด ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะ ใน Shopee น่าจะยังพอมีร้าน อยู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับคลิปรีวิวคลิปแรกผิดพลาดประการใดขออภัยครับ ขอบคุณครับผม